สวัสดีครับ ผมบุ๊กเทรนเนอร์จากบอนกาแฟนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยบุ๊กก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของบอนกาแฟที่มีจำหน่ายนะครับผมนั่นก็คือชานมไทยปรุงสำเร็จชนิดผงตราบอนกาแฟสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็มีรสชาติความหวานความมันอยู่ในตัวเลยนะครับคล้ายๆกับแบบ 3 in 1 เลยนะฮะสามารถทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่นำมาละลายกับน้ำร้อนนะครับทำได้ทั้งเมนูร้อนแล้วก็เมนูเย็นครับแล้วก็ชาในถุงนี้นะฮะก็คัดสรรจากคุณภาพสูงเลยครับผมแล้วก็นำมาสกัดด้วยกรรมวิธีโดยเฉพาะทำให้ได้ผงชาดำนะฮะที่มีกลิ่นรสนะครับเปรียบเสมือนชาใบแท้ๆเลยนำมาผสมครับกับส่วนของนมนะฮะแล้วก็ส่วนผสมต่างๆทำให้เกิดเป็นกลิ่นรสที่เฉพาะของบอนกาแฟนะครับเป็นสูตรลับของบอนกาแฟนะครับผมแล้วก็มีรสชาติที่คล้ายคลึงกับชานมแบบหรือว่าชาไทยแบบต้นตำรับเลยนะครับมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน2รูปแบบครับแบบแรกเลยตัวนี้นะครับเป็นแบบกระป๋องนะฮะจะบรรจุอยู่ที่350 กรัม กับอีกแบบหนึ่งครับเป็นแบบถุงฟอยล์ครับผมก็จะบรรจุอยู่ที่ 1,000 กรัมนะครับมีอายุการเก็บอยู่ที่ 1 ปีนะครับนับจากวันที่ผลิตนะฮะแต่ก็ถ้าเปิดใช้แล้วเนี่ยก็แนะนำให้เก็บให้ห่างจากความชื้นนะครับผมเพื่อรักษาคุณภาพของชาที่ดีไว้นะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยบุ๊กจะมาแนะนำการทำเมนูง่ายๆนะครับจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะฮะจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามบุ๊กไปดูกันเลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวมาทำเมนูแรกกันเลยนะครับซึ่งก็เป็นเมนู basic ของ product ตัวนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Ice Thai Milk Tea นะครับโดย ขั้นตอนนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับผมเพียงแค่เราเตรียมน้ำร้อนมาครับเราจะใช้อยู่ที่ 60 ml นะครับหลังจากนั้นครับตวงผงชานะฮะ5ช้อนโต๊ะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผงชาตัวนี้เนี่ยก็จะมีรสชาติความหวานความมันในตัว นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้านำไปทำตามนะครับก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามต้องการเลยหลังจากนั้นนะครับก็ทำการคนผสมให้เข้ากันครับตรงนมสดครับใช้อยู่ที่ 60 ml นะฮะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ นำน้ำแข็งนะครับใส่แก้วนะครับ ก็เทส่วนผสมที่เราทำเมื่อกี้นะครับใส่ลงไปในแก้วได้เลยครับ โอเค ก็สามารถตกแต่งด้วยตัวโฟมนมครับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Ice Thai Milk Tea นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปทำเมนูต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเมนูต่อไปมีชื่อว่า Ice Coffee Thai Milk Tea นะครับก็จะมีส่วนผสมของชานะครับ ที่เราใช้วันนี้นะฮะแล้วก็มีส่วนผสมของกาแฟครับผมวันนี้เนี่ยบุ๊กเลือกใช้ใน blend ของบอนกาแฟที่นำมาจำหน่ายล่าสุดเลยนะครับมี blend ที่ชื่อ blend ว่า 2021 โอเคครับเริ่มจากการตวงน้ำร้อนมาครับผม 60 ml นะครับผมแล้วก็ตามด้วยผงชาปรุงสำเร็จนะครับตัวนี้ 5 ช้อนโต๊ะครับแล้วก็เดี๋ยวบุ๊กเนี่ยจะเลือกเสิร์ฟเป็นแบบ 3 layer นะครับผมคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับทำการตวงนมครับเราจะใช้นมสดอยู่ที่ 60 ml นะครับ กาแฟที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ 18 กรัมนะครับผมสกัดมาเป็น double espresso นะฮะ เราก็จะทำการใส่ ชาที่เราคนผสมไว้นะครับผมลงไปตรงก้นแก้วก่อนตามด้วยน้ำแข็ง หลังจากที่เราใส่น้ำแข็งนะครับเต็มแก้วแล้วนะครับก็ตามด้วยนมสดที่เราตวงไปนะครับ แล้วก็ top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม iced coffee Thai milk tea นะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการทำเมนูเครื่องดื่มจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็หากคุณลูกค้านะครับมีคำถามข้อสงสัยนะฮะหรือว่าอยากจะชิมวัตถุดิบของจริงนะครับผมก็เข้ามาที่โชว์รูมบอนกาแฟทั้ง 23 สาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับผมหรือจะติดต่อสอบถามผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ของบอนกาแฟฮะแล้วก็ Line @official นะครับแล้วก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวบุ๊กจะขึ้นรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ไว้ นะครับแล้วก็หากคุณลูกค้าครับผมต้องการให้เราทำคลิปนำเสนอเครื่องทำกาแฟนะครับหรือว่าวัตถุดิบอะไรก็ตาม สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมฝากติดตามคลิปดีๆ ผ่านทางเพจ Facebook ของบอนกาแฟ แล้วก็ช่องทางของ YouTube BoncafeThailand ด้วยนะครับผมครั้งหน้าเราจะนำเสนอคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยบุ๊กขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ